สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับโอเคครับมากันที่เรื่องแรกก็เป็นเรื่องของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตามรายงานจาก เอ็ม บี เอ็น นะครับสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์ได้มีการรายงานออกมานะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้มีการเดินหน้าเปิดการเจรจากับเอเย่นของเจมี่ฟิมปงแบ็คขวาชาวฮอลแลนด์ของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งแมนยูเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงเกี่ยวกับการมองหาแบ็คขวามาโดยตลอดนะครับหรือว่าแบ็คขวารายใหม่นั่นแหละนะฮะแล้วก็ฟิมปงเนี่ยถือว่าเป็นเป้าหมายประเดิมต้นของแมนยูมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะครับซึ่งราคาของฟิมปงเนี่ยอาจจะอยู่สักประมาณ สามสิบจนถึง สี่สิบ ล้านปอนด์ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะเพราะฉะนั้นแมนยูเนี่ยมีโอกาสได้สูงมากๆเกี่ยวกับการคว้าตัวแบ็คขวารายใหม่นะฮะก็เป็นคนที่เทนฮากชื่นชอบด้วยส่วนหนึ่งนะครับขณะเดียวกันครับเรื่องของเมสันเมาท์กับลิเวอร์พูลครับมีข่าว gossip จากฟุตบอลอินไซเดอร์เนี่ยมีการระบุว่าบอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลเนี่ยได้มีการอนุมัติงบเรื่องของการซื้อตัวเมสันเมาท์จากเชลซีแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะหลังจากที่เมสันเมาท์เนี่ยตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของลิเวอร์พูลแล้วก็เจอร์เก้นคล็อปแบบต่อเนื่องมาสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็สัญญาของเมสันเมาท์เองก็ยังไม่คืบหน้าทำให้มีโอกาสย้ายทีมมาร่วมทีมลิเวอร์พูลสูงมากๆในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับขณะเดียวกันครับเรื่องของบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดแล้วก็เชลซีเนี่ยนะฮะมีนักข่าวสายบาร์เซโลนาอย่างเคอราโรเมโรครับความน่าเชื่อถือสูงนะฮะมีการระบุออกมานะครับว่าบาร์เซโลนาแสดงความสนใจที่จะเซ็นสัญญาลีสเจมส์นะครับฟูลแบ็กของทางเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะแต่ก่อนที่จะซื้อเนี่ยบาร์ซ่าก็ต้องเคลียร์เรื่องของกฎการเงินหรือว่า balance ทางด้านการเงินก่อนเชลซีเองก็มีเรื่องของกฎการเงินเล่นงานเพราะฉะนั้นอาจจะมีการยอมปล่อยก็ได้แต่ว่าราคาเนี่ยมันก็สูงด้วยนะฮะก็ต้องรอติดตามกันนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยเชลซีน่าจะรั้งเอาไว้แบบสุดกำลังเหมือนกันนะครับก็มีทั้งเรอัลมาดริดแล้วก็บาร์ซ่านะสองทีมยักษ์ใหญ่จากสเปนให้ความสนใจนะครับส่วนเรื่องของนิวคาสเซิลนะครับปิดท้ายกันนะฮะก็มีรายงานจาก Daily Telegraph ครับสื่อของอังกฤษเนี่ยมีการเปิดเผยกันออกมาครับว่านิวคาสเซิลเตรียมแผนเรื่องของการเสริมทัพนักเตะหลักๆเนี่ยสี่รายในช่วงซัมเมอร์นี้ที่เป็นเป้าหมายหลักนะหนึ่งเลยเนี่ยนะฮะก็มีดิแคนไรท์นะครับที่เป็นมิดฟิลด์ของทางเวสต์แฮมนะครับที่เอ็ดดี้ฮาวแล้วก็นิวคาสเซิลต้องการรายที่สองเนี่ยเป็นในรายของเจมส์เมเดสันนะครับของทางเลสเตอร์ซึ่งมีข่าวมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยังมีในรายของอีวานโทนี่นะครับก็อยู่ใน list รายชื่อเหมือนกันรวมไปถึง list รายชื่ออื่นๆด้วยนะครับอย่างเช่นคอนเนอร์กาเรเกอร์นะครับแล้วก็คารุมิโตมะของทางไบรตันคาวินฟิลิปของทางซิตี้นะครับจารอดโบเว่นของทางเวสต์แฮมแม็กโทเมเนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็มีฮาวิบานของเลสเตอร์แคเรนเทนนี่ของทางอาร์เซนอลนะครับที่ตกเป็นเป้าหมายนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็มีประสบการณ์ในอังกฤษอยู่แล้วนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลก็วิเคราะห์หรือว่า สำรวจถึงความเป็นไปได้รวมไปถึงซื้อมาแล้วเนี่ยพวกเขาเนี่ยไม่ต้องใช้เวลาปรับตัวกับนักเตะเหล่านี้นานสักเท่าไหร่เพราะว่ามีประสบการณ์ในอังกฤษอยู่แล้วไงเบื้องต้นนะครับเพราะฉะนั้นซื้อมาแล้วมันเหมือนกับใช้งานได้เลยเป็นของดีอยู่แล้วด้วยส่วนหนึ่งนะครับแต่ได้ไม่ได้นั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ต้องรอติดตามกันนะโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ